ดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ อันนี้เอานกมาเคาะสนิมหน่อยครับ กลัวมันจะเลื้อครับ นี่เอาเจ้าแสนดีมาครับ นี่ครับต่อไว้นู่นครับติดแล้วครับนก มาเคาะสนิมหน่อยครับโรคมันระบาด ครับ แต่ก็พอส่งได้อยู่ครับเป็นตังบางจังหวัดครับผม นี่ครับ นี่เป็นโรงงาน ข้างตั้งไว้ข้างโรงงาน ครับเนี่ย ฝาดิ้นปุ๊บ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  เดี๋ยวให้ FC ได้ดูได้ชมกันครับ นกต่อต้องบอกนกต่อครับ อย่าเอานกกลุ่มทำนกต่อมันก็ไม่เอาแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาให้ FC ได้ดูได้ชมครับ มาลงมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูลูกนกป่าครับ ตัวนี้เสียงเล็กครับนกป่า เนี่ยดิ้นอยู่นี่ครับ ครับอ๋อ ลายพอได้ครับ เดี๋ยวดูพุ่มต่อไปครับผมสวัสดีครับ